จองรถใหม่ป้ายแดง แล้วบ่มีรถให้นะหรือว่าไปออกรถใหม่ป้ายแดงนะไปเซ็นสัญญาเครดิตปรับดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่มีเงินดาวน์ มา มานี่ นี่ เห็นว่า All New สองพันยี่สิบสี่ตัวเดียวกับป้ายแดงเลย โฉมเดียวกัน แต่รถไอเสมไม่วิ่งเพียงแค่ เจ็ดพัน กิโลเมตร โฉมเดียวกับป้ายแดง รถปี สองพันยี่สิบสี่ นะเพราะว่าข่าวตอนนี้รถไม่ป้ายแดงขาดตลาด จอง ห้าหกเดือนก็ยังบ่ฮู้ว่าจะได้รถบ่เมื่อนี้จัดให้ครับสำหรับผู้ใดใจฮ้อนบ่อยากล้อรถไม่ป้ายแดงแล้วมาเอาคันนี้นะออกไม่ป้ายแดงตัวนี้เก้าแสนกว่า มาหาไอ้เสมรถคันนี้ ให้คันเดียวให้ผู้เดียวเด้อขายแค่เจ็ดแสนหน่อยๆคุ้มบ่
คุ้มแฮงอ้าย
ถูกกว่ารถไม่ป้ายแดงสองแสนกว่าบาท มาเบิ่งกันเลย รอบคัน ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Z Highlander ยกสูง สี่ ประตูโต Z มาพร้อมกับล้อแม็กใบพัด โอ้โห สวยงามภายในเบาะนุ่งเบาะหนังนะเป็นตัว Z พร้อม โคตรสวยรถบ่มีตำหนิ รถบ่มีการเฉี่ยวชน รถบ่มีการพลิกคว่ำนะการันตีให้มองนี่เลยนะไลเนอร์สวยงามบ่มีเจาะ เป็นตัว Z ตัวกลางนะมีปัญหาอย่างเดียว มีปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็ค่างวดเจ้าของเก่า
อือหือ
แต่รถโดยรวมไม่มีปัญหา
คือเก่า
ไม่มีอุบัติเหตุ
เป็นทุกคนเลยเนาะปัญหานี่
เออปัญหาการเงิน
เจ้าเป็นบ้าย
เป็นคือกันครับ
เออบอ
นะไม่เจ็ดพันกิโลเมตรนะเลขไม่แค่เจ็ดพันโลนะ
แต่เจ้ามีปัญหาการเงินคอยแนะนำไปหาผู้พี่อ้าย
พูดไหน
เสียยะ
<laughs> เป็นไร
เสียยะเราจิตใจดี
เออ
มีเมตตาเราสิได้ช่วยเจ้า
ไม่เจ็ดพันโล ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงสองแสนกว่า ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน และการันตีว่ารถโคตรสวย ล้อแม็กใบพัด หน้าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เครื่องพันเก้า Blue Power หน้าแผ่นเพจเดิม ร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงไม่เคยถอด อ้าว รับรถจบที่ศูนย์บาท จัดไฟแนนซ์ได้เทียบเท่าป้ายแดงเลย ป้ายแดงจัดได้แปดแสนเก้าแสนไอเสมก็จัดได้พ่วงตัวเดียวกับป้ายแดง แต่วันนี้ไอเสมจะขายเพียงแค่เจ็ดแสนกว่าหน่อยๆเท่านั้น สุดไม่สุด
สุดจัด
คมไม่คม
คุ้มครับ
เดไม่เด
ดีครับ
เอาไม่เอา
เอาครับ
ถูกไม่ถูก
ถูกครับ
รับรถจบศูนย์บาท ไอเสมรถซิ่งจัดให้ผ่อนหมื่นกว่าๆนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทย เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสดโคตรสด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว